สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการอโรคาวาไรตี้นะคะ สาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพค่ะมารอคุณอยู่แล้วนะคะ และวันนี้ค่ะเป็นเทปพิเศษของเราเราเดินทางขึ้นเหนือมาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ อาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนค่ะมาอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ你好
ค่ะ อาจารย์ค่ะหลายๆคนนะคะเขาบอกว่า
อืม
วิธีที่จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงหนึ่งอย่างเลยก็คือเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ
อืม
แล้วอย่างชาวจีนล่ะคะ การออกกำลังกายของเขามีกี่วิธีแล้วก็ออกยังไงกันบ้าง
โอ้ คิดถึงคุณแม่คุณยายเลยเนาะ
ค่ะ
ก็สอนเอาไว้ว่าภาษาแต้จิ๋วเนาะก็บอกว่าเจียเอาแปะเป่าเจ้าเจียเก้าเกาจับเก้า
ค่ะ
หมายความว่ากินแล้วเดิน109
อ๋อ
อายุยืนยาว99กินอาหารแล้วเนี่ยต้องออกไปเดินเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเดินสัก109
แล้วต้องออกไปเดิน ค่ะ
แต่คนปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ไง พอกินเสร็จปั๊บก็ไปนั่งโอ้ยเรยามุตตา
<laughs>
<laughs> แล้วก็มานั่งดู
แล้วก็เริ่มผึ่ง
แล้วก็มานั่งดูละครหลังข่าวใช่ไหมคราวนี้พูดถึงตัวที่การออกกำลังกายโดยตามประเพณีเลยนะฮะ
ท้องแล้วเนาะค่ะ ค่ะ
แบบ มีรากอารยธรรมลึกๆก็คือไทเก๊กไง
อ๋อ
อ๋อลำไทเก๊กไง
รำไทเก๊ก
ใช
ห่รือที่เรียกว่ารำมวยจีนเปล่าคะ
ลำมวยจีนนั่นแหละ
อืมค่ะ
เห็นไหมก็จะค่อยๆไปแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเด็กหนุ่มเด็กสาวไม่เป็นไรเลยวิ่งเลยเตะบอลเลยเล่นบาสเกตบอลเลยตีแบบนี้นั่นจะอะไรเอาไปเลยปิงปองจะอะไรนั่นก็เป็นเรื่องเป็นราวไป
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างงี้ช่วงอายุวัยที่เริ่มแบบหันมารำไทเก๊กนี่มี
ก็แล้วแต่บางคนไทเก๊กเนี่ยบางคนก็เริ่มตั้งแต่วัยหนุ่มวัยสาวนะเขาก็เริ่มมาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญการรำแล้วสวยมากเขาก็รำไปแล้วก็จะแข็งแรงตลอดชีวิต
อ๋อค่ะ
พวกนั้นบางคนก็จะมาเริ่มมาตอนแก่ นะอย่างเช่นอาจารย์ว่าเริ่มตอนแก่เป็นต้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แม้แต่อาจารย์วิโรจน์เนี่ยอายุมากแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็ยังเคยมาถ่ายสกู๊ปของเนี่ยน้ำเห็ดตัวนี้เลยก็เห็นไหมอาจารย์วิโรจน์ก็ลำพัดไง
ค่ะ
เห็นไหมจำได้เป็นตอนที่อาจารย์วิโรจน์เนี่ยลำพัดแล้วก็ใส่ชุดจีนผ้าแพรเบาๆแล้วก็ลำนู่นลำนี่ค่อยๆลำไปการที่เราทำอะไรเนี่ย
อ้อ ค่ะ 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 ค่ะ
เบาๆไปเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า
ค่ะ
เราต้องอยู่ในสมาธินะ
อืม
ทำอะไรที่ยิ่งช้า
ค่ะ
เรายิ่งมีสมาธิ
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งเนี่ยใช้กำลังเนี่ยออกไปอย่างมันยะมันยังแล้วก็อย่างออกไปเนี่ย มันจะ การออกกำลังกายอย่างนั้นเนี่ยมันจะลึกเข้าไปถึงข้างในด้วย
อืม
มันจะลงมาถึงตับไตไส้พุงด้วย
ค่ะ
อ๋อ คนจีนก็จะรู้เรื่องก็จะสำคัญที่สุดเลยจะต้องออกกำลังกายเพื่อให้อะไรฮะเพื่อทำให้เนี่ยไอ้อะไรอะ
เลยนะคะ
เลือดมันหมุนมัน rotate
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกับเดี๋ยวนี้หมอก็บอกอาจารย์นะก็วันวันหนึ่งเนี่ยก็ออกกำลังกายให้หัวใจมันเต้นแรงๆตุ้มๆๆๆๆสักแป๊บหนึ่งเพื่อจะไอ้ตอนที่มันเต้นตุ้มๆๆเนี่ยเขาก็จะทำให้ปั๊มเลือดสูบฉีดไปใช่ไหมฮะซึ่งอายุยิ่งมากเนี่ยก็ยิ่งให้เต้นแรงนานไม่ได้
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ดีบางครั้งเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยมันยังแบบ ทะลวงไม่หมดอาหารเสริมเนี่ยจะช่วยเข้าไปทะลวงอะไรอะไรให้มันทะลวงแบบไอ้ที่ติดขัดอยู่อะที่เป็นคอขวดอะนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ
จราจรจะได้บลึ้งไปไม่ติดคอขวด
ค่ะเหมือนท่อน้ำที่มันมีคราบตะกันอะไรอยู่นะจะได้แบบ
เออ
ออกไปทีนี้น้ำก็ไหล โฟลว์ แล้วนะคะล้างได้ทุกอย่างนะคะโอ้โหวันนี้ได้เรื่องราวดีๆมากมายเลยทีเดียวค่ะนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัฒนธรรมจีนนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
โฟลว์เลย ครับยินดีครับเชี่ย
ค่ะแล้วก็สถานที่นะคะที่เราเห็นอยู่ด้านนี้นะคะโอ้โหงดงามไปด้วยธรรมชาติจริงๆนะคะกับเต๋าการ์เด้นเฮลท์สปาแอนด์รีสอร์ทค่ะรีสอร์ทเพื่อการดูแลสุขภาพค่ะพบกับอโรคาวาไรตี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเรื่องราวสุขภาพดีๆยังรอคุณผู้ชมกันอยู่ค่ะสำหรับวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งและอาจารย์วิโรจน์คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจเจียน